หมดแล้ว ไม่ได้เอาให้หมากินเลย อร่อย <coughs> แล้วสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนับในรายการโอซ่าเกมเมอร์ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการทดลองอะไรกันแปลกๆกันนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าภายในคลิป เนื้อหาวันนี้จะเป็นยังไง เราไปรับชมกันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้เลยนะครับ <coughs> เอาละขั้นตอนแรกเราก็ไปต้มมาม่ากันก่อนเลยนะ เพื่อที่เป็นการจะไม่เสียเวลา ดิดนิ้วครับ เอ้ามีดัง อ่ะโอเค เราต้มมาม่าเสร็จแล้วนะ ปรับมุมกล้องแป๊บ โอเค เฮ้ยปรับกล้องแป๊บ
เต็มเยอะแล้วนี่
โอเคประมาณนี้ เอาละไตตันมานี่
อะไร
เอาละเข้ามา
อะไร
เข้ามา
ใช่กลัวหมา
หมาไม่กัดหรอก
หมามันห่วงลูก
มาไปไปหมาเอ้ยอย่ามาเข้าฉาก ไปไปไป
<laughs> คนดูต้องขำแน่เลยอ่ะ
โอเคเข้ามา เข้ามาเลย
อะไรเหรอครับ
โอเค นี่แขกรับเชิญอะไรลองกินดิ
ไง
อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะ ยังไม่ได้ใส่
ดูหมามันตามดิ
โอเค
มันร้อนอยู่อ่ะ
เป่าเป่า อย่ามือจับหมามาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
อุ้ย <laughs>
เฮ้ยกินเลย งานรสชาติเป็นไงบ้าง ใส่พริกหมดซอง
ก็ดีอยู่เหมือนกัน
โอเคไหนลองชิมบ้างสิ
โทษที เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
อร่อย โอเค นี่ เอาละขั้นตอนต่อไปเติม กระทิงแดงหรือคาราบาวหรือเอ็มก็ได้ลงไปเพราะมันคืออันเดียวกัน ประมาณนี้ เติมไปครึ่งฝา
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว มีถ้ามีอะไรก็เรียกเด้อ
เติมแค่นี้ก็ อ่ะอย่างสุดท้ายนม
โ
โอเค
ไปแล้ว เรียกไปแล้ว
สำหรับวันนี้นะก็จะเป็นมาม่ารวมมิตรนะฮะผมโอเคเติมนมลงไป
เรียกเสียงเรียกกัน
ไม่ต้องเติมเยอะเดี๋ยว จะขี้แตกเอา โอเค มาดูสภาพกัน โอเค มันก็จะประมาณนี้นะ นี่เป็นไงล่ะ ยังกับต้มยำเนี่ย โอเค ทีนี้เราก็คนให้เข้ากัน
หนักเกินไป เดี๋ยวรถไอ้นี่ เดี๋ยวรถดำ เดี๋ยวรถดำพัง
กลิ่น
เฮ้ยที่จะเล่นแรงนะ
ทีนี้ล่ะ ขี้แตกของจริง ไม่พอเราต้องเอาอีก
ยังไม่พอ
อร่อย โอเค
แล้วก็
โอเค เฮ้ยหลังจากที่
โอ๊ตถ้ามีอะไรเรียกนะ
โอเค
มาผมไปเล่นก่อน เล่นอยู่กับ
เฮ้ยเบาๆหน่อย โอ้โห เจ้า
ที่เบาๆเล่นเบาๆ
รสชาติจะเป็นไงนะเติมขนาดนี้ กลิ่นกระทิงแดงแรงมากกลิ่นกระทิงแดง
ฉันไปเอาหินก้อนใหญ่ก่อน เย้ ว้าว
อร่อย
ว้าว
หมดแล้ว ไม่ได้เอาให้หมากินเลย โอเคเราก็จะปิดท้ายด้วย น้ำแดงกับน้ำแข็ง
วิ่งทำไม ถ่ายคลิปไปเหรอ
อ่ะสรุปผลการทดลองวันนี้นะครับ ก็ คืออยากจะบอกว่ารสชาติมันก็ค่อนข้างอร่อยนะ โอเคอร่อยมาก แต่ขอบอกไปก่อนว่า อย่าหาทำเด็ดขาดนะไม่อย่าทำ โอเค งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ อุ๊ยท่านผู้ชมผมรู้สึกว่าตอนนี้ผม ไม่นะ ไม่นะข้าศึกบุก ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย